เรื่องการกลับไปดวงจันทร์ของมนุษย์ในภารกิจ Artemis เนี่ยนะครับ มันควรจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าเบื้องหลังแผนการของ NASA เนี่ยกลับเต็มไปด้วยความซับซ้อนแล้วก็มีเสียงวิจารณ์เยอะมาก ในการวิเคราะห์นี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของปัญหากัน แล้วไปสำรวจสองแนวคิดที่เรียกว่าสุดขั้วเลย ซึ่งอาจจะพลิกโฉมการเดินทางสู่อวกาศไปเลยก็ได้ครับ นี่มันเละเทะ โอ้โห คำวิจารณ์ที่ตรงไปตรงมามาก ๆ นี้ สะท้อนถึงปัญหาใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในแผนการปัจจุบันของ NASA เลยนะครับ มันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนต้องกลับมาตั้งคำถามว่า เอ๊ะ เรามีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูทางแก้นะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจตัวปัญหากันก่อน มาดูกันเลยดีกว่าว่าแผนการอย่างเป็นทางการของ NASA เนี่ยมันซับซ้อนขนาดไหน แล้วเดี๋ยวจะเห็นภาพเลยครับว่าทำไมมันถึงเปิดช่องให้เกิดแนวคิดใหม่ๆขึ้นมาได้ การเดินทางไปดวงจันทร์ตามแผนนี้เนี่ยนะครับมันเหมือนกับการวิ่งผลัดในอวกาศที่ซับซ้อนมากๆถึง หก ขั้นตอนเลย คือมันเริ่มจากการส่งคลังเชื้อเพลิงลอยไปรอไว้ก่อน จากนั้นยานลงจอด Starship หรือ เอช แอล เอส ถึงจะตามขึ้นไปเพื่อเติมพลังงานกันกลางอวกาศ พอพร้อมแล้วก็ต้องจุดเครื่องยนต์อีกทีเพื่อเดินทางไกลอีกตั้ง หก วันเต็มๆ ไปยังวงโคจรรอบดวงจันทร์ แล้วก็ยังไม่จบนะครับ ต้องรอจนกว่ายานออริออนจะพานักบินอวกาศมาถึง เพื่อทำภารกิจสุดท้าย นั่นก็คือการลงจอดนั่นเองครับ แล้วปัญหาใหญ่ที่สุดมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ มันอยู่ตรงการผลักยานมุ่งหน้าไปดวงจันทร์ หรือที่เรียกว่า ที แอล ไอ นี่แหละครับ คือการจุดระเบิดครั้งนี้เนี่ยต้องใช้มวลขับเคลื่อนมหาศาลถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตัน แต่พอใช้เสร็จแล้วมวลทั้งหมดนี้ก็กลายเป็นแค่น้ำหนักส่วนเกินที่ยานต้องแบกไปแบบเปล่าประโยชน์เลยตลอดภารกิจที่เหลือ มันไปถ่วงยานตั้งแต่ตอนลงจอด การบินขึ้นจากดวงจันทร์ไปจนถึงการเดินทางกลับ คือลดประสิทธิภาพในทุกขั้นตอนเลยครับ ไอ้ปัญหาเรื่องน้ำหนักส่วนเกินที่ว่านี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้คุณทิมดอดเสนอทางออกแรกที่น่าสนใจมากๆขึ้นมา เป็นการแก้ปัญหาที่เรียกว่าตรงจุดสุด หัวใจของแนวคิดเนี้ยง่ายมากเลยครับ คือแบ่งงานกันทำ แทนที่จะให้ยานลำเดียวทำทุกอย่าง เขาเสนอให้สร้างยานรุ่นพิเศษที่ชื่อว่า Stubby ที่ตัวเล็กและสั้นลง ให้ทำหน้าที่แค่ลงจอดบนดวงจันทร์แล้วก็บินกลับเท่านั้น ส่วนภารกิจหนักๆ อย่างการลากยานออกจากวงโคจรโลก ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของยานลากจูงโดยเฉพาะไปเลย ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือขั้นตอนที่มันดูคล่องตัวขึ้นเยอะเลยครับ จาก หก ขั้นตอนที่ดูวุ่นวายเนี่ยนะฮะ หดเหลือแค่ สาม ขั้นตอนหลักๆ เอง คือปล่อยยาน Stubby ขึ้นไป เชื่อมต่อกับยานลากจูง แล้วก็ให้ยานลากจูงทำหน้าที่ส่งต่อไปยังดวงจันทร์ ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยใช่ไหมครับ คือการปรับเปลี่ยนแค่จุดเดียวนะครับ แต่มันสร้างประโยชน์ตามมาเป็นทอดๆเลย พอตัวยานมันเบาลงแล้วก็สั้นลง จุดศูนย์ถ่วงก็จะต่ำลงทำให้การลงจอดเนี่ยมีเสถียรภาพแล้วก็ปลอดภัยกว่าเดิมมากๆ แถมยังเพิ่มเชื้อเพลิงสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉินได้อีกด้วย แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างมหาศาล พอใช้เชื้อเพลิงน้อยลงจำนวนเที่ยวบินจรวดที่ต้องส่งขึ้นไปเติมเชื้อเพลิงก็น้อยลงตามไปด้วย ซึ่งมันก็หมายถึงการประหยัดต้นทุนได้อย่างมหาศาลเลยล่ะครับ แต่แนวคิดนี้มันก็มาพร้อมกับความท้าทายทางวิศวกรรมครั้งใหญ่เลยนะครับ นั่นก็คือเราจะจุดระเบิดเครื่องยนต์แรงขับสูงตอนที่ยานอวกาศยักษ์สองลำมันเชื่อมต่อกันอยู่ได้ยังไง นี่คือสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลยนะครับ แล้วมันก็ต้องการกลไกการเชื่อมต่อที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษมาก แต่พอไปคำนวณดูตัวเลขจริง ๆ แล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ แรงกระทำสูงสุดในช่วงจุดระเบิดอยู่ที่แค่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด G เอง ไม่ถึงแรงโน้มถ่วงโลกด้วยซ้ำไป ซึ่งตัวเลขนี้มันก็บอกเป็นนัยยะนะครับว่าอืมความท้าทายด้านวิศวกรรมนี้อาจจะยากนะ แต่ก็น่าจะอยู่ในวิสัยที่สามารถจัดการได้ครับ ถ้าแนวคิดแรกเป็นการปรับปรุงแผนเดิมนะครับ แนวคิดที่ สอง จากคุณโรเบิร์ตซูบรินเนี่ยโอ้โห เรียกว่าโละทิ้งแล้วเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยดีกว่า ด้วยการเปลี่ยนไปใช้ยานอวกาศคนละชนิดกันเลยครับ คุณซูบรินเปรียบยานโอริออนของ NASA ว่าเป็นเหมือนช้างตัวใหญ่ แทนที่จะเป็นม้าแข่งปราดเปรียวที่ภารกิจต้องการ โอ้โห นี่คือการวิจารณ์แบบตรงๆเลยนะครับ ว่ายานเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ใหญ่และหนักเกินความจำเป็นไปมาก แล้วที่เปรียบเทียบว่าเป็นช้างเนี่ยมันเกินจริงไปไหม ลองมาดูตัวเลขกันจะๆเลยดีกว่าครับ ยานโอไลออนมีน้ำหนักแห้งถึง ยี่สิบหกจุดห้า ตัน ในขณะที่ยานครูดากอนของ SpaceX หนักแค่ เก้าจุดห้า ตันเท่านั้นเอง คือความแตกต่างเกือบ สาม เท่านี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ แล้วพอน้ำหนักมันมากกว่าใช่ไหมครับ ค่าใช้จ่ายมันก็สูงกว่าเป็นเงาตามตัวเลย การปล่อยจรวด เอส แอล เอส ที่ใช้ส่งยาน Orion แค่ครั้งเดียวนะครับ มีค่าใช้จ่ายสูงกว่าการปล่อยจรวด Falcon Heavy ถึง สิบ เท่า โอ้โห นั่นหมายความว่าทางเลือกเชิงพาณิชย์เนี่ยไม่ได้แค่คล่องตัวกว่านะ แต่ยังประหยัดกว่าแบบมหาศาลเลย ความแตกต่างนี้สะท้อนปรัชญาการออกแบบภารกิจที่ต่างกันสุดขั้วเลยครับ ฝั่ง NASA เนี่ยเลือกเส้นทางที่ซับซ้อน และก็ต้องแวะที่สถานีเกตเวย์กลางทาง ในขณะที่แนวทางของคุณซูบรินนั้นเรียบง่ายและตรงไปตรงมามากก็คือ ใช้จรวด Falcon Heavy ส่งทุกอย่างที่จำเป็นมุ่งตรงไปดวงจันทร์เลย โดยไม่ต้องมีสถานีกลางทางให้วุ่นวายครับ โอเค แนวคิดทางเลือกพวกนี้มันน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ แต่ถ้าเรากลับมาดูในโลกความเป็นจริงเนี่ย แผนของ NASA เขาก็กำลังเดินหน้าต่อไป แล้วตอนนี้ภารกิจ Artemis สอง ที่มันเป็นรูปธรรมที่สุดแล้วเนี่ย มันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วกันนะ จะเห็นเลยนะครับว่าภารกิจ Artemis สอง เนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่บนกระดาษอีกต่อไปแล้วนะ แต่กำลังเดินหน้าเต็มกำลังเลย ล่าสุดยานโอไรออนก็เติมเชื้อเพลิงเสร็จสิ้นไปแล้ว ชิ้นส่วนสำคัญต่างๆ ก็ถูกลำเลียงมาถึงฐานปล่อยและทุกอย่างกำลังถูกประกอบเข้าด้วยกัน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเป้าหมายการปล่อยในปี สองพันยี่สิบหก ครับ แล้วความสำคัญของภารกิจนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าแค่เรื่องทางเทคนิคนะครับ เพราะนี่คือการส่งมนุษย์กลับไปสู่วงโคจรดวงจันทร์ เป็นครั้งแรกในรอบกว่า ห้าสิบ ปีเลยนะ มันคือการเดินทางที่จะจุดประกายความฝันให้กับคนทั้งรุ่น และเป็นก้าวแรกที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะปูทางให้มนุษย์ได้กลับไปฝากรอยเท้าบนดวงจันทร์อีกครั้ง ในภารกิจ Artemis สาม ครับ พอเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย อาจจะเกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะในเมื่อแผนของ NASA เขาก็เดินหน้าไปแล้ว แล้วไอแนวคิดทางเลือกพวกนี้มันจะมีความหมายอะไรล่ะ คำตอบก็คือ มันมีความหมายอย่างยิ่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิด Stubby ที่ตั้งคำถามเรื่องประสิทธิภาพ หรือแนวคิด Dragon ที่ท้าทายเรื่องต้นทุน ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าการกล้าคิดต่าง และตั้งคำถามกับแนวทางเดิมๆเนี่ยคือหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนนวัตกรรม โดยเฉพาะในการสำรวจอวกาศที่ซับซ้อน ความก้าวหน้ามันไม่ได้เกิดจากการทำตามแผนเดิมๆนะครับ แต่มันเกิดจากการที่เราพยายามหาทางที่ดีกว่าเสมอ และนี่อาจจะเป็นจิตวิญญาณที่สำคัญที่สุดของการสำรวจอวกาศเลยก็ได้นะครับ คือการที่ผู้คนไม่กลัวที่จะเสนอความคิดของตัวเองออกมา แม้ว่ามันจะดูสุดขั้วแค่ไหนก็ตาม เพราะการถกเถียงแลกเปลี่ยนเหล่านี้เอง คือสิ่งที่สร้างสรรค์อนาคตครับ ก็เลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ในอนาคตข้างหน้า จะเป็นแนวคิดสุดขั้วแบบไหนที่จะกลายมาเป็นพิมพ์เขียวของการสำรวจอวกาศยุคต่อไป เพราะประวัติศาสตร์สอนเราเสมอครับว่าก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ มักจะเริ่มต้นมาจากความคิดที่ครั้งหนึ่ง เคยถูกใครๆมองว่าเป็นไปไม่ได้